วันนี้พี่เดซี่ก็มีเรื่อง สะพรึงสะพรึงนะฮะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะฮะก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่พี่เดซี่นะฮะได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ใหญ่นะฮะก็คือไปนั่งสมาธินะฮะที่วัด ป่าแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดพิจิตร ต้องบอกว่า วัดป่าแห่งนี้นะคะคือจะมีอาจารย์ใหญ่อะ เยอะมากอาจารย์ใหญ่เนี่ย เขาจะอยู่ในมอเขาเรียกว่าในมอนะฮะมออาจจะแปลว่าแปลว่าหมู่บ้านหรือเปล่าแหละและในในวัดเนี่ยเขาจะมีการแบ่งแยกเป็นสายสายสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่สายห้าสายหก พี่เดซี่ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งสมาธินะฮะโดยที่มีคำ คำแนะนำหรือการชักชวนจากอาจารย์หมอดูก็คืออาจารย์แอนนี่สัมผัสจิตนะเขาชวนพี่เดซี่ไป วันนั้นที่พี่เดซี่ไปเนี่ยก็คือหมายความว่าในชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรที่ติดขัดเยอะแยะมากมายจังเลยไอ้นั่นจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จไอ้นี่จะได้ก็ไม่ได้มันมีความติดติดขัดขัดอาจารย์แอนนี่เขาก็เลยแนะนำว่างั้นเดซี่ลองไป นั่งสมาธิกับศพอาจารย์ใหญ่กับอาจารย์ใหญ่ เขาแล้วเดซี่ก็ถามว่าแล้วมันนั่งยังไงอ่ะคนเยอะไหมบอกใช่มีคนเยอะมากคนไปนั่งสมาธิเยอะมากดารานักแสดงไปกันเยอะมากแต่ดารานักแสดงไปกันหลายคนจริงนะ วันที่พี่เดซี่ไปก็เจอดาราหลายคนเลยอ่ะที่ที่ไปพร้อมรุ่นพี่เดซี่เนี่ยแล้วก็ แต่ละคนก็ล้วนแต่มีปัญหา มีปัญหาในชีวิตอ่ะก็เลยมา พี่เดซี่ก็ถามอาจารย์นี่ว่าเวลานั่งสมาธิในป่าช้าเนี่ยคือนั่งเป็นกฎใช่ไหมก็คือเป็นกฎของพระธุดงค์อ่ะเป็นกฎเป็นเป็นกฎพระ พี่เดซี่ก็เข้าใจว่าอ๋อก็คงนั่งในป่าช้าใช่ไหมลักษณะของป่าช้าก็น่าจะเป็นป่านึกออกไหมป่าป่าต่างตามต่างจังหวัดอ่ะที่มีต้นไม้แล้วเวลานั่งสมาธิในป่าช้าก็คงจะไปนั่งในกฎพระซึ่งมันก็คงจะเรียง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 กันไปเหมือนที่เราเคยเห็นภาพ ที่เวลาพระเขาไปธุดงค์อะไรเงี้ย พี่เดซี่เข้าใจว่าอ๋อตรงนี้ก็หนึ่งกฎตรงนั้นก็หนึ่งกฎตรงนั้นก็หนึ่งกฎพี่เดซี่มองภาพเป็นแบบนี้นะ พอพี่เดซี่ไปถึงที่วัดอ่าที่พิจิตรเนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยมันก็จะมีมันก็มีพิธีเปิดญาณก่อนนะไม่เกิดมีการเปิดญาณซึ่งเราก็จะมีการเดินจงกรมนั่งสมาธิยุบหนอพองหนอนั่งหนอถูกหนอ ให้ท่องอย่างเงี้ยก็สลับกันไป น่าจะน่าจะอย่างละสองรอบก็คือเดินเดินจงกรมก็คือ ยุบหนอพองหนอนั่งหนอถูกหนอนะเดินอยู่อย่างนั้นชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดินอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มานั่งสมาธิอีกหนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงประมาณสามชั่วโมงอ่ะ ก่อนจะมีการทำพิธีเปิดญาณ ตอนทำพิธีเปิดญาณเนี่ย เขาก็จะให้ทุกคนน่ะ ท่องหนอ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  นอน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  แล้วก็หงายพึ่ง นอนแผ่ไปอย่างเงี้ย ถ้ายานเราเปิดเนี่ย พระหรือเจ้าหน้าที่ในนั้นนะเขาก็จะมาสแตมป์ที่แขนเราว่าปึ้งผ่าน ผ่านนะยานเปิดแล้วคุณสามารถเข้าไปนั่งสมาธิกับอาจารย์ใหญ่ในป่าช้าตอนมืดได้ ซึ่งพี่เดซี่เองอะ ตอนนั่งตอนนั่งนอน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 เนี่ยเราก็นอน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  เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องหงายหลังอะเราพอพอพอนอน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 มันกำลังจะหงายหลังเนี่ย เราก็พยายามดึงตัวขึ้นมา เพื่อไม่ให้มันหงายหลังอ๋อแต่พอมารู้ทีหลังว่าอ๋อมันต้องปล่อยมันต้องทิ้งตัวเลยอะเรานอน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 เราทิ้งตัวไปเลยญาณมันจะเปิดเขาบอกว่าจิตมันจะเปิดและญาณมันจะเปิด พอจิตเปิดญาณเปิดเนี่ย มันจะทำให้เราอะเข้าไปนั่งสมาธิและรับบุญกับอาจารย์ใหญ่ได้เต็มๆซึ่งตอนนั้นก็ทุกคนก็ผ่านหมดนั่นแหละพี่เดซี่ก็ผ่าน จากนั้นเราก็ต้องรอเวลาถึงสองทุ่ม นะเพื่อที่จะเข้ามอพี่เดซี่ก็ได้สายสอง นะสายสองจับได้สายเขาบอกเอาเขาเอามาให้เราสายสอง พี่เดซี่ก็ได้สายสอง ในระหว่างทางที่ เรากำลังสองทุ่มเนี่ยเรากำลังเดินเข้าไปใน ในป่าช้าใช่ไหมแต่ละสายโอ้ชาวบ้านมาส่งเราเต็มเลยพี่เดซี่ก็มีคนโอ้เดินไปเป็นขบวนเลยเต็มเลยเป็นสิบสิบสิบคนเลยแบบเดินเข้าไปดูไม่น่ากลัวเลยแต่บรรยากาศมันน่ากลัวเพราะว่ามันมืด มันเป็นป่า มันเป็นป่า มันเป็นเหมือนลักษณะของมีทุ่งนา บางจุดก็เป็นทุ่งนาเป็นคันนาเป็นป่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นป่าแล้วก็ดูหนทางที่เดินเข้าไปอ่ะมันคดเคี้ยวคดเคี้ยวเอาง่ายๆคือหลงอ่ะ ถ้าเราไม่มีคนพาไปคือเราหลง ทอมมี่เดซี่เนี่ยได้สายสอง พี่ซีก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปใช่ไหมฮะ พอถึงบ้านที่พี่เดซี่จะต้องเข้าทางที่ทางที่พี่เดซี่ต้องไปเดินอ่ะเข้าไปอ่ะ มันต้องเลี้ยวเข้าซอยอีก พอเขาชี้ว่าเนี่ยคุณน่ะ เข้าอันนี้ ไอ้เราก็ตกใจเลยว่าอ้าว เราเข้าคนเดียวเหรอ แล้วคนอื่นๆน่ะเข้าไหมอ่ะ คนอื่นไม่เข้า แต่เชื่อไหมฮะจากที่เราเดินมาเป็นสิบสิบคนยี่สิบสามสิบคนน่ะ พอพี่เดซี่จะต้องเลี้ยวไปในมองของตัวเองอ่ะ เชื่อไหมทุกคนหายหมดเลยอ่ะ ทุกคนก็จะเดินไปตามสายของตัวเองอ่ะ สลายแบบแป๊บเดียวเองอ่ะ กลายเป็นว่าเหลือพี่เดซี่แล้วก็มีคนนำทางอีกสองคนอ่ะ เดินเข้าไป มันเป็นสะพาน มันพี่เดซี่ก็เห็นนะว่ามันเป็นสะพานมันเป็นสะพานแล้วก็มีประตูไม้เรือนไทยอันนี้คือสิ่งที่พี่เดซี่เห็นคือเป็นประตูไม้เรือนไทยนะแล้วก็เปิดประตูเข้าไปสองสองฝั่ง พี่เดซี่ก็เดินเข้าไป กับอีกคนสองคนที่พี่ส่ง ในระหว่างทางที่เดินเข้าไปอ่ะมันก็จะเป็น เป็นสองข้างทางก็เป็นเป็นคันนาเป็นเหมือนคันนาเดินเข้าไปแล้วก็เป็นป่าเป็นต้นไม้แล้วก็มีศาลพระภูมิเก่า <coughs> มีศาลพระภูมิเก่า มี เจดีย์เก่า ตามทางอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ บรรยากาศน่ากลัวโอเคมันเหมือนหนังผีอ่ะมันเหมือนหนังผีเลยอ่ะ พี่เดซี่ก็ก็ถามคนที่ไปส่งอ่ะว่าแล้วประตูข้างหน้าเนี่ย เขาจะล็อกไหม ประตูข้างหน้าเขาจะล็อกไหม คนที่ไปส่งพี่เดซี่สองคนนั้นเขาบอกว่า ประตูเขาล็อกนะ ห้ามวิ่งออกมานะเพราะว่าเขาล็อกวิ่งออกมาไม่ได้ อ่ะตายแล้วเราก็เข้าใจว่าเอาเอายังไงดีอะ วิ่งออกมาไม่ได้ด้วยเหรอ อ่ะพอแต่ก็ร้องอ่ะในในขณะที่พี่เดซี่เดินเข้าไปก็ร้องว่าไม่อยากอยู่ไม่อยากอยู่เพราะมันน่ากลัวจริงๆมันน่ากลัวมากๆแต่สุดท้ายเราก็ต้องเข้าไปถึงในมอ นะเดินลัดเลาะเข้าไปใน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 ป่าน่ะกว่าจะถึงก็ โอ้โหใช้ใช้เวลาประมาณ สิบกว่านาทีนะบางคนก็ครึ่งชั่วโมงบางคนก็เกือบชั่วโมงนะต่อพี่เดของพี่เดซี่อยู่สายสองอาจจะใกล้ๆแต่ก็เดินไปพี่เดซี่รู้สึกว่าเดินไปไกลมากอะ พอไปถึงที่ที่พี่เดซี่จะต้องไปนั่งอะคือในมอ ลักษณะของมันก็คือเป็นเหมือนเป็นโกดังอะเป็นกระต๊อบ แล้วก็มีโลงศพ ตั้งอยู่ข้างหน้าเราโลงศพโลงแก้วตั้งข้างซ้ายแล้วก็โลงทึบตั้งขวาแล้วก็โลงข้างหน้าน่ะเป็นโลงศพจนเหมือนคล้ายๆงานศพอะ คล้ายๆงานศพข้างหลังเราก็จะมีโลงศพนะฮะแล้วก็มีกรอบรูปอาจารย์ใหญ่แต่ละท่านนะฮะแล้วก็มีรูป อ่าคล้ายๆรูปหน้าศพอะ ของอาจารย์ใหญ่แต่ละท่านน่ะโอ้มีเป็นสิบเลยเธอ อยู่ตรงนั้นน่ะ น่ากลัวมาก น่ากลัวสุดๆต้องบอกว่า มันเหมือนเรา ฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่